นี่คือกล่องของขวัญจากกิจกรรมคริสต์มาสที่ทุกคนจะได้รับในทุกๆสองชั่วโมง และกล่องพวกนี้ยังมีความ rare หลายระดับอีกต่างหากคลิปในวันนี้ผมจะมาตามล่าเปิดกล่องคริสต์มาสหนึ่งร้อยกล่องกัน และมาดูกันสิว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะได้ผลในตำนานหรือว่าผ้าคลุมคริสต์มาสหรือเปล่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เปิดมาด้วยความที่ไม่รีรอและลีลาครับกล่องแรกเนี่ยเราก็ได้เป็นผล Dark เลยนะครับส่วนกล่องต่อมาเนี่ยผมได้เป็นผล Falcon และกล่องต่อมาเนี่ยผมก็ได้เป็นผล Falcon อีกแล้วสามกล่องแรกเนี่ยเราเปิดได้แต่ผลเกลือๆนะครับมีผลดีที่สุดคือผล Dark และราคาของผล Dark นะครับอยู่ที่ ห้าแสน เบลีนั่นเองนะและผลต่อมาเนี่ยเราก็ได้ผล Dark อีกเช่นเคย ต่อด้วยผลน้ำแข็งและจากนั้นก็กลับไปผล Dark อีกแล้วนะฮะบอกแล้วผล Dark เนี่ยออกบ่อยมากๆเลยนะฮะในหกผลแรกต่อมานะครับเราได้เป็นผล Diamond นะครับเป็นผลที่ rework มาใหม่บอกเลยว่าเหมือน Diamond Head มากๆจากนั้นก็ได้เป็นผลน้ำแข็งนะครับทุกคนและต่อจากผลน้ำแข็งเนี่ยก็คือผล Love ซึ่งเป็นผลหลักล้านนะครับทุกคนบอกเลยว่าผลหลักล้านเนี่ยออกมาแล้วนะครับและกล่องที่ผมเปิดเนี่ยเป็นกล่อง uncommon ด้วยและอันสุดท้ายนะครับก็คือผลน้ำแข็งอีกแล้วนะครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับหนึ่งถึงสิบ ผลแรกนะครับต่อไปเราไปดูผลที่ สิบเอ็ด ถึงผล ยี่สิบ กันเลยนะครับทุกคนมาดูกันที่ผลที่ สิบเอ็ด ครับทุกคนเราได้เป็นผลไฟมานะครับซึ่งบอกเลยว่าเป็นผลที่ฟาร์มค่อนข้างดีนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เอาด้วยผลน้ำแข็งนะครับที่บอกว่าเป็นผลที่เริ่มจะเกลือแล้วผมว่ามันได้เยอะเกินไปแล้วผลน้ำแข็งเนี่ยก็ต่อด้วยผลแสงนะครับเริ่มที่จะดวงดีขึ้นมาแล้วและจบด้วยผล Rubber ครับตอนแรกผมนึกว่าเป็นผลสายฟ้านะครับแต่ว่าไม่ใช่นั่นคือผลยางของมังกี้ดีลูฟี่นั่นเองนะทุกคนต่อมานะครับเราได้เป็นผล Diamond Head นั่นเองนะครับทุกคนเป็นผลที่และต่อมาเราก็ได้เป็นผล Falcon นั่นเอง ซึ่งเป็นผลนกกากนั่นเองนะทุกคนและในขณะที่ผมกำลังสุ่มได้ผล Diamond นะครับผมได้เพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่าผมเนี่ยได้ผ้าคลุมซันตาคลอสมาแล้วนั่นเองทุกคนครับคือตอนในคลิปเนี่ยผมลืมดูว่าผมได้เนี่ยนะ Holiday Coat อ่ะผมได้ผ้าคลุมซานต้ามาตั้งแต่แบบอันต้นๆอ่ะประมาณยี่สิบ ยี่สิบกล่องมั้งแล้วผมได้เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนี่ยคนดูอ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะเนี่ยผมเพิ่งเห็นเว้ยว่าผมได้ โอ้โหผ้าคลุมซานต้านะฮะอุ้ยโคตรเท่เลยอ่ะผ้าคลุมนี้นะครับจะเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของหมัดนะครับแล้วก็เป็นผลปีศาจนะครับแล้วก็จะเพิ่มอีกหนึ่งนะครับไม่รู้ว่ากระโดดหรือว่า dash หรืออะไรสักอย่างอ่ะผมว่ากระโดดหรือเปล่าเยเคได้มาตอนไหนวะเนี่ยคือได้ตั้งนานนะแต่ผมไม่รู้เรื่องเองโอ้โหก็นั่นแหละครับวันวุ่นๆของวัยรุ่น Roblox คือได้ผ้าคลุมตั้งนานแล้วแต่เพิ่งมารู้ตอนตัดคลิปเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมนะครับจะตัดให้ทุกคนดูนะครับว่าเราได้ผลอะไรแบบเร็วๆเลยนะทุกคนเพราะว่าคือถ้าผมมานั่งพากย์ทีละอันเนี่ยมันจะช้านะเพราะเราได้ผลเกลือๆก็จะตัดแต่ผลที่มันมีไฮไลท์มาให้ทุกคนดูนะครับทุกคนไปกันเลย และนี่นะครับก็คือผลประกอบการของผลที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงผล ยี่สิบเก้า ผลที่ดีที่สุดในครั้งนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นผลแมกมานะทุกคน ราคาของผลแมกมานะครับอยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่น เบลีนะทุกคนก็เรียกได้ว่าเกือบถึงหนึ่งล้านเลยนั่นเอง และนี่นะครับก็คือผลประกอบการของผลที่ ยี่สิบเก้า ถึงผลที่ สามสิบเจ็ด ซึ่งในชุดนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผลก็เกลือๆงั้นๆไปต่อกันเลย สำหรับการเปิดกล่องที่ สามสิบแปด ถึงกล่องที่ สี่สิบห้า นะครับเราก็ได้เป็นผลยางมาทั้งหมด สี่ ผลด้วยกันเลยนะครับทุกคน ซึ่งรอบนี้เนี่ยค่อนข้างจะเกลือนะครับ แต่ว่ารอบต่อไปเนี่ยก็อาจจะดีขึ้นกว่านี้นะครับทุกคนไปกันต่อเลยครับ ในรอบนี้นะครับทุกคนเราได้เป็นผลแสงมานะครับแล้วก็ผล Love นะครับที่เป็นผลหลักล้าน ส่วนผลใหม่ที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นผล Sand นะครับทุกคนที่ออกมาใหม่เลยนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่เราได้ในครั้งนี้ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าไม่ค่อยเกลือเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามีผลหลักล้านอย่างผล Love เข้ามาด้วยและเดี๋ยวเรานะครับจะไปดูต่อกันนะครับว่าผลที่ ห้าสิบสี่ ถึงผลที่ หกสิบเอ็ดเนี่ยจะได้ผล rare หรือเปล่าทุกคนนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์เดาไว้ล่วงหน้าได้นะครับว่าผมจะได้ผลดีหรือเปล่านะครับทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยไปดูกันต่อเลยและก่อนไปสุ่มเนี่ยผมได้ทำการเก็บกล่อง Mythic กับกล่อง Legendary ไว้นะครับผมเพื่อที่จะสุ่มตอนท้ายคลิปนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยนะครับว่ากล่องแรกของเซตนี้เนี่ยจะได้ผลอะไร เปิดมากล่องแรกนะครับเราก็ได้เป็นผลแมกมาเลย และต่อด้วยผล Ghost จากนั้นเนี่ยเราก็ได้เป็นผล Buddha นะครับหรือว่าผลพระ ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรดีใจว่านี่คือกล่อง uncommon นะครับซึ่งโอกาสออกผลพระเนี่ยมันน้อยมาก ผมมีผลพระในตัวอยู่แล้วว่าดีทุกคนโคตรเซ็งเลยอาจจะเก็บไม่ได้นะ แล้วเราก็ไปสุ่มต่อกันเลย ต่อมาได้เป็นผลน้ำแข็งนะครับทุกคนและผล Sand จากนั้นก็ได้ผลพระอีกแล้วเฮ้ยนี่มันสองรอบเลยนะที่ผมได้ผลพระและผลพระที่ผมได้มาเนี่ยได้จากกล่อง uncommon หมดเลยนะทุกคนผมโคตรโชคดีเลยอ่ะผมอ่ะและผลต่อไปก็คือผลซาวนะครับทุกคนซึ่งเป็นผลที่แบบว่าดวงดีมากๆอ่ะเออคือแบบกล่อง uncommon แต่ได้ผลดีๆสามผลแล้วทุกคน แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยผล diamond ครับผลที่เพิ่ง rework มาใหม่นะครับทุกคนซึ่งบอกเลยว่าเซตนี้เนี่ยเราได้ของ rare มาเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นผลพระสองผลนะทุกคนแล้วก็ผลเสียงหนึ่งผลนะทุกคนแต่ในความโชคดีก็ยังมีความโชคร้ายอยู่นะครับทุกคนก็คือว่าผลพระเนี่ยผมมีอยู่ในกระเป๋าอยู่แล้วนะครับหนึ่งผลแล้วแล้วก็ผมไม่ได้เติม game pass เพิ่มกระเป๋านะทุกคนทำให้ผมเนี่ยจะต้องทิ้งผลพระสองผลนี้ไปโอ้โหค่อนข้างจะเสียดายเลยทุกคนแต่ใครที่อยากได้ผลพระเนี่ยคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวผมจะเอาไปแจกแล้วเราไปดูผลที่ หกสิบสอง ถึงผลที่ หกสิบเก้า กันเลยนะทุกคน ในรอบนี้เนี่ยถึงเราจะได้เปิดกล่อง rare นะครับแต่เราก็ไม่ได้ผลดีเลยนะทุกคนดีที่สุดเนี่ยอาจจะเป็นผล diamond ด้วยซ้ำไปนะแล้วก็ผล ghost รู้สึกว่ารอบนี้จะเกลือนิดหน่อยครับป่ะเดี๋ยวเราไปต่อผลที่ เจ็ดสิบ ถึงผลที่ เจ็ดสิบหก กันเลยและเรามาต่อกันที่ผลที่ เจ็ดสิบ ถึงผลที่ เจ็ดสิบหก กันนะครับทุกคนซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมได้ทำการเปิดกล่อง Legendary หนึ่ง กล่องนะครับมาเริ่มไปที่กล่องแรกนะครับผมก็ได้เป็นผล Portal เลยนะครับซึ่งเป็นผลที่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าผมชอบเป็นการส่วนตัวนะผลนี้แต่ผล Portal นะครับมีราคาถึงหนึ่งล้านเก้าแสนเบลีเลยนะทุกคนและต่อมาเราได้เป็นผล Falcon นะครับทุกคนต่อมาอีกเนี่ยก็ได้เป็นผล Falcon และต่อด้วยผล Dark จากนั้นต่อด้วยผล Rubber ครับแล้วก็ Rubber อีกสองผล และผลที่ผมไม่คาดคิดว่ามันจะออกมาในที่สุดก็คือผลสุดท้ายเนี่ยเราได้เป็นผลเยตีซึ่งผลเยตีเนี่ยนะครับมีความ rare เนี่ยระดับ mythic เลยนะครับทุกคนราคาในร้านค้าเนี่ยนะครับมีอยู่ที่ ห้า ล้านเบลีหรือ สามพัน Robux เลยนะครับทุกคนเป็นผลที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะทุกคนผลนี้เป็นผลที่หลายคนเนี่ยตามหากันมามากมายเลยนะแต่ผมสุ่มได้ในผลที่ เจ็ดสิบหก ของคลิปนี้และสาระน่ารู้ของผลนี้นะก็คือเป็นผลคู่แข่งของผล Leopard ครับหรือว่าผลเสือดาวของเรานั่นเองซึ่งโอกาสออกเนี่ยมันน้อยมากเลยนะครับแต่ผมดันได้มาเรียกได้ว่าโชคดีโคตรๆเลยนะทุกคนโคตรดีใจเลยอะแล้วผมก็ทำการแคปรูปถ่ายภาพอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ไปต่อกันผลที่ เจ็ด สิบเจ็ด เลยนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมว่าผมจะเปิดได้ผลอะไรเนี่ยผมอยากให้ทุกคนนะครับดูคลิปนี้ให้จบก่อนและใครที่ขี้เกียจฟาร์มหรือว่าสนใจรหัสไก่ตันตึงๆดีๆเนี่ยผมขอแนะนำร้านนี้เลย Redshop มีบริการขายไก่ตันต่างๆมากมายเขายังมีขายไก่ตัน Blox Fruits หนึ่งบาททุกวันเวลาสี่ทุ่มและขายไก่ตันศูนย์บาททุกวันศุกร์เวลาสามทุ่มใครที่สนใจร้านนี้เนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับร้านดีๆแบบนี้ต้อง Redshop เอาละเรามาต่อกันที่ผล สิบเจ็ด สิบเจ็ดถึงแปดสิบสี่นะฮะเปิดมาเราได้เป็นผลน้ำแข็งก่อนเลยนะครับทุกคน และต่อมาก็ได้ผล rubber นะครับทุกคนหรือว่าผลยางนั่นเอง จากนั้นก็ได้ผล Ghost และก็ได้เป็นผล Ghost อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนและได้เป็นผลแมกมาและทีเด็ดของเราคือได้ผล Phoenix นกอ้วนนั่นเองนะทุกคน จากนั้นได้ผล Sand และต่อด้วยผล Dark ซึ่งในรอบนี้เนี่ยเราดวงดีมากๆนะครับในการเปิด uncommon เนี่ยได้ผลแรงผล Phoenix ซึ่งผมเองนะครับก็มีแล้วนะครับก็นอกจากจะทำอะไรไม่ได้ก็เอามาตั้งโชว์แล้วก็เอาไปโยนทิ้งลงทะเลแบบนี้เลยนะทุกคนเสียดายไหมก็เสียดายนะทุกคนแต่ว่าผมเก็บมันไม่ได้ละก็เลยเอาไปทิ้งเลยแล้วกันและต่อไปนะครับเราจะไปเปิดกล่องที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะทุกคนมาดูกันว่าจะได้ผลอะไรบ้างผมนะครับก็ได้เก็บกล่องไว้อย่างละห้านะครับมีอยู่กล่องเดียวนะครับที่ผมเก็บไว้หนึ่งก็คือกล่องระดับ Mythic ซึ่งกล่องที่ แปดสิบห้าถึงหนึ่งร้อย ของเราเนี่ยนะครับก็หมดกิจกรรมพอดีนะทุกคนแต่เราก็เอามาเปิดได้แรกที่เราได้เนี่ยจะเป็นผล Dark และต่อมาก็คือผล Diamond ต่อด้วยผล Ghost ต่อด้วยผล Barrier และผลสุดท้ายของกล่อง uncommon นั่นก็คือผล Dark อีกแล้วทุกคนสรุปนะครับห้ากล่องแรกของ uncommon เนี่ยนะครับก็เกลือมากเลยนะทุกคนเราไปต่อกันที่ระดับ rare เลยครับมาดูกล่องระดับ rare กันนะครับว่าเราจะได้ผล rare แค่ไหน กล่องแรกที่เราได้นะครับก็คือผล Barrier โอ้โหโคตรเกลืออะไรเปิดมา กล่องที่สองนะครับที่เราได้ก็คือผล Ghost และกล่องที่สามนะครับที่เราได้ก็คือผล Ghost อีกแล้วโอ้โหผล Ghost เนี่ยจะออกมาเยอะขนาดไหนเนี่ยออกมาสามผลแล้วทุกคนกล่องต่อมาเราได้เป็นผล Ghost อีกแล้วโอ้โหสี่ผลแล้วทุกคนมันจะเยอะขนาดไหนเนี่ยครับกล่องสุดท้ายของระดับ rare เป็นผล Rubber นะครับไม่ใช่ผลสายฟ้านะผลยางก็ประมาณนี้นะครับก็เกลืออยู่ไม่มากไม่น้อยนะเค็มปี๋เลยแหละโอเคเราไปต่อกันเลยที่กล่อง Legendary ฮะกล่องสุดท้าย มาครับเริ่มต้นที่ผล Quake กันเลยเปิดมาก็โอเคอยู่นะผล Quake แต่ผมเห็นว่าแบบเดี๋ยวนี้เขาบอกว่ามันไม่เก่งแล้วนะทุกคนผล Quake เนี่ยมาต่อนะครับกล่องนี้ได้เป็นผล Plane นะครับโอ้โหผลนี้เอาจริงปะผมไม่รู้จักเลยนะมันคือผลอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกผมได้นะและผลต่อมาครับที่เราได้ก็คือผลซาวนั่นเอง ซึ่งผมเนี่ยมีแล้วโอ้โหจบอีกแล้วท่านผู้ชม และต่อมาเนี่ยก็คือผล Portal ผมเนี่ยก็มีอีกแล้วนะครับผล Portal เนี่ยถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละและกล่องสุดท้ายของ Legendary ผมอยากได้ผลไพ่อีกสักครั้งจังจบด้วยผล Rubber แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ผลยางนะครับเป็นผลสายฟ้าของแท้เลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผล Legendary คือว่าเกลืออยู่นะครับสำหรับผมและเราไปดูไฮไลท์ของคลิปนี้กันเลยดีกว่าครับทุกคนซึ่งนั่นก็คือกล่อง Mythic หนึ่งกล่องนั่นเองไปดูกันนะครับว่าผมจะได้ผลอะไรผมหวังว่าจะได้ผลมังกรนะทุกคนเอาล่ะทุกคนวินาทีประวัติศาสตร์มาถึงแล้วและผลที่เราได้ก็คือผล Shadow นั่นเองโอ้โหโคตรเกลือโคตรเกลือเลยกล่อง Mythic นะครับแทนที่เราจะได้ผลดีๆแต่เรากลับได้ผล Shadow ซึ่งผมมีอยู่แล้วไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามา trade กับหมอนี่โอเคครับข้อสรุปของคลิปนี้ก็คือ เราได้ผลที่ดีที่สุดก็คือผลเยตินะซึ่งออกมาจากกล่องระดับ Legendary เท่านั้นนะครับส่วนกล่องระดับ Mythic ก็เออได้เป็นผล Shadow นะทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ขอให้ทุกคนกดไลค์กดใจและกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ปีใหม่นี้ผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปนะทุกคนอาจจะลงช่วงต้นมกรานะก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ไม่อะไรนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับพูดรอบสองแล้วก็อย่าลืมกดกันด้วยนะจ๊ะก็ก่อนจะจากกันเนี่ยนะครับท้ายคลิปเนี่ยผมจะมีแจกรางวัลไก่ตันนะครับทุกคนเป็นของขวัญคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ด้วยนะครับทุกคนก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าสุ่มแล้วนะครับซึ่งในวันนี้นะครับผมได้รวบรวมรายชื่อทั้งใน TikTok แล้วก็ในแอปแดงมานะครับทุกคนว่าใครจะเป็นผู้โชคดีที่จะได้รับ ไอ ดี ไก่ตันไปนะครับทุกคนใครที่อยากได้ก็คอมเมนต์บอกได้นะใต้คลิปนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปแจกในคลิปหน้าอีกทีก็ไปดูกันเลย let's go มาครับรางวัลเดียวเท่านั้นนะ แล้วคนที่ได้ในครั้งนี้ก็คือ คนนี้นะครับผมก็เฟซชื่อต้นตาล เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ หรือเปล่าเออต้นตาล โอ เอ็กซ์ นะครับก็อย่าลืมก็เฟซนี้นะครับอย่าลืมทักเพจผมมาด้วยครับเป็นเพจ Bomber Shop นะคนนี้ก็ให้ทักผมมานะเดี๋ยวผมจะส่ง ไอ ดี ไก่ตันไปให้นะครับทุกคนแล้วเราก็ต้องขอบคุณร้าน Red Shop นะครับที่มี ไอ ดี ไก่ตันดีๆนะครับให้เรามาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ